มื้อนี้นะครับหมูหันไปสอนหนังสือนะครับมื้อนี้หมูหันเป็นครูแดครับไปสอนหนังสืออยู่ทางบ้านหนองแคนห้วยแคนโนนสูงครับ ที่นี่หมูหันมาพ้อของดีครับพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งงัวแฟนซีที่สวยที่สุดในโลกครับมาเบิ่งกันครับ นะครับมื้อนี้นะครับหมูหันเกิดมาบ่เคยเห็นนะครับงัวแฟนซีครับเห็นแต่ในเว็บไซต์ ใน YouTube ใน Facebook ที่เจ้าลงกันนะครับ คนนะงามครับงามแน่ครับพี่น้องยืนสวยสง่าอยู่กลางถนนเลยครับอยู่ข้างถนนครับพี่น้อง คือ เป็นงัว ป๊าดพุ่นนะโอ้ยอยากออกกล้องวิธีข้านพร้อมครับพี่น้องเหยียดหลังตรงให้พี่น้องให้เฮาเบิ่งครับพี่น้อง งัวแฟนซีครับพุ่นนะอยากออกกล้องครับพี่น้อง กะหมูหันเห็นมันงามดีแปลกดีครับก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับก็เป็นงัวผสมบราซิลนะครับฮินดูบราซิลนะครับเลือดผสม สูงงามครับ ลายขาวด่างครับพี่น้อง กะสะออนครับ เห็นของแปลกครับพี่น้องเลยให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันครับว่า โอ้ เห็นนะครับพุ่นนะ ด่างดังกระด้างนะครับ หนากระด้างโตด่างหมดครับพี่น้องหูก็เป็นสีแดงผสมขาวครับ งามครับงามแน่ครับพี่น้องพุ่นนะ ยืนสง่าครับพี่น้องข้างหนทางเลยครับ กะโอ้ยงามหลายครับ กะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับงัวแฟนซีนะครับเห็นได้แต่ปลาแฟนซีอันนี้งัวแฟนซีครับ ด่างหมดโตครับ กะ เอามื้อนี้หมูหันกะทิขออนุญาตลาพี่น้องในนี้ก่อนครับพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งงัวงามนำกันครับ สวัสดีครับ